ครอบครัวมีความหมายสำหรับเราอย่างอย่างมากมายเลยเราถึงอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนครอบครัวของเราให้เป็นครอบครัวที่มีแต่ความสุข
ครอบครัวมันเท่ากับชีวิตของเราเลยอ่ะ
คำว่าครอบครัว แค่ฟังมันก็ อบอุ่น
ครอบครัวมีความหมายคือเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ครอบครัวมีความหมายที่สุดสำหรับพี่ค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ที่เราตัดสินใจสำเร็จ ก็ตัดสินใจสำเร็จเพื่อครอบครัว
คำว่าครอบครัวนั้นเป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผม นะครับ ชีวิตของคนหรือมนุษย์เนี่ยนะครับพื้นฐานที่สำคัญก็เรียกว่า จุดกำเนิดก็กำเนิดมาจากครอบครัวนะครับ
ครอบครัวคือแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้เราเนี่ย สู้ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะว่า ได้ต้นแบบมาจากคุณพ่อคุณแม่
ซูเลียนเราก็คือจริงๆก็คือครอบครัวครอบครัวใหญ่เลย เปรียบเสมือน ผมเคยคุยตลอดนะว่า ผมรักลูกยังไง ผมรัก ซูเลียนอย่างนั้นแล้วก็ต้องรักซูเลียนรักดาวไลน์มากกว่ารักลูก
ให้เปรียบเทียบถึงพี่ชายจะเป็นเป็นคนที่รับราชการทหาร แต่วันหนึ่งพอ พอเขามีโอกาสอันน้อยนิด แม้กระทั่งในกระเป๋าเขาเองนี่ยังขาดด้วยซ้ำ แต่เขาพยายามเอาน้อยนิดของเขาเนี่ย มาบอกน้องว่าตั้งใจเรียนนะไม่ต้องมองเรื่องอื่น ให้มองอนาคตอย่างเดียว มันเหมือนกับซูเลียน คุณไม่ต้องมองข้างทางเลย คุณรู้ว่าซูเลียนให้อะไรคุณไปให้ถึงตรงนั้น มันเหมือนเหมือนมากๆเหมือนมากๆที่พี่ชายบอกเราว่าไม่ต้องสนใจว่ากระเป๋าเขามีเท่าไหร่
ซูเลียนเปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่ เพราะ ซูเลียนให้เราได้ทุกอย่าง เราต้องการอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตที่ซูเลียนมีครบเลย จุดสำคัญที่สุดที่ซูเลียนมีก็คือ มรดก ตรงนี้เป็น signature เป็นไฮไลท์ของซูเลียน
เมื่อดิฉันตัดสินใจมาทำธุรกิจซูเลียนซูเลียนมาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่าง ซูเลียนจึงเป็น เหมือนหัวหน้าครอบครัวของตัวดิฉันค่ะซึ่งดูแลชีวิตดิฉันเองนะคะแล้วก็ลูกหลาน ในตระกูลของดิฉัน
ซูเลียนเปรียบเสมือนกับคุณพ่อของพี่หญิง เพราะว่าคุณพ่อของพี่หญิงเนี่ยเป็นคนที่เสียสละ เป็นคนที่ยอมลำบากเพื่อลูกๆ มีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าซูเลียนคือที่พึ่งอันเกษมของเรา ซูเลียนคือที่ที่ ให้สิ่งที่เติมเต็มกับตัวเราทุกอย่าง
คือสำหรับพี่ไก่แล้วในซูเลียนมันมันมันมากกว่า มากกว่า ที่ทุกคนจะคิด ถ้าคุณอยู่และสัมผัสอยู่กับซูเลียนอยู่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเหมือนพี่ไก่เนี่ย จะเกิด โมเมนต์หนึ่ง มันมากกว่าคำว่าครอบครัว
สำหรับครอบครัวซูเลียนนะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากโดยเฉพาะท่านประธานดรปิยวัฒน์จุลจักรวงศาท่านก็เหมือนพ่อใหญ่ เป็นพ่อของครอบครัวเรานะคะเราก็เป็นลูกๆซึ่งอยู่ในครอบครัวนี้เรารู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ท่านก็จะเป็น หัวจักรใหญ่หัวเรือใหญ่ที่จะนำพาเรานั้นอะ ไปสู่จุดหมายปลายทางของความสำเร็จของเราโดยใช้คำว่าซูเลียนนั้นน่ะ เป็นเป็นสะพานเชื่อมหรือเป็นยานพาหนะหนึ่งที่จะพาเราไปถึงฝั่งได้ทีละหลายๆคนซึ่งก็เห็นประจักษ์แก่สายตาแล้วรวมทั้งครอบครัวดิฉันด้วยก็เลยถือว่าดิฉันโชคดีที่เจอเรือลำนี้
ภาคภูมิใจค่ะ ปลื้มใจ แล้วก็อยากจะบอกว่าครอบครัวนี้ ไม่ได้สรรสร้างแต่วิมุกดาภูทับทิมชายแดนภูทับทิม เขาสร้างทายาทสร้างพี่น้องสร้างลูกของเรา ครอบครัวครอบครัวซูเลียนเนี่ยเป็นครอบครัวที่ให้ชีวิต ให้โอกาส ให้ทุกอย่าง ถ้าคุณรับโอกาสและมาอยู่ในครอบครัว ซูเลียนคุณจะรู้ว่าคุณมาอยู่ในที่ที่อบอุ่นมากๆและมันเป็นการสร้างโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้มีโอกาสเกิดมาโชคดีที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะนะคะ
ผมมีความสุขมาก นะและก็ โชคดีมากที่ได้มาอยู่ในซูเลียนและก็ได้มีโอกาสที่ ผมได้ได้เอาสิ่งดีๆที่ได้รับจากซูเลียนนะได้ไม่แบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นได้อีกเยอะมาก นะซึ่งท่านประธานเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือคนจนให้เป็นคนรวยและ ทีมงานของผมเยอะมากเลยที่ลำบาก วันนี้ถ้าเราไม่มาเจอซูเลียนก็คงจะชีวิตพวกเราน่าจะลำบากกว่านี้ นั้น ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะ
ดิฉันรู้สึกอบอุ่นที่ได้มาอยู่ในครอบครัวซูเลียนและดิฉันเองก็ประสบความสำเร็จจากที่ครอบครัวจากที่ซูเลียนซึ่งเป็นผู้ดูแลเราเนี่ย ทำให้มีความสุขสมบูรณ์ทุกอย่าง ต่างจากอดีตนะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จตรงนี้ดิฉันจึง รักครอบครัวซูเลียนนะคะ แล้วก็ พูดง่ายๆว่าก็จะตายที่ครอบครัวนี้ นะคะซูเลียนค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านประธานมากๆค่ะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง รอคำว่าโอกาสมาทั้งชีวิต วันหนึ่งได้มาอยู่กับบริษัทซูเลียนแล้วก็ได้รับโอกาสจากท่านประธานนะคะ วันนี้ ได้สามารถเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ได้สามารถมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นนะคะก็พี่หญิงกราบขอบคุณท่านประธานมากๆที่มอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับพี่หญิงค่ะ
ขอบคุณที่หนึ่งก็คือขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจมาอยู่ในครอบครัวนี้ซูเลียน ขอบคุณที่สอง ก็คือ ดิฉัน มีความเป็นอยู่ที่ดี เพราะครอบครัวนี้ดูแลทุกเรื่องราวค่ะไม่ว่าเรื่องเอ่อความสุขนะคะ ที่ได้รับจากธุรกิจซูเลียนเรามีกัลยาณมิตรมากมาย เรามีท่านประธานบริษัทซูเลียนประเทศไทยท่านดรปิยวัฒน์จุลจักรวงศา พ่อ ผู้ดูแล หรือบุคคลซึ่งเป็นครอบครัวดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวซูเลียน
ซูเลียนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆค่ะนะคะเริ่มตั้งแต่ท่านประธานเองเลยก็เป็นกันเองกับพวกเรามากๆนะคะคณะผู้บริหารทั้งหมดนะคะพยายามที่จะหาเฟ้นหาสิ่งดีๆที่ที่จะนำพาเรานะคะพูดคุยกับเราแชร์กับผู้นำว่าวางแผนอย่างนี้อย่างนี้โอเคไหมเพื่อจะนำพาองค์กรให้ยิ่งใหญ่องค์กรให้ประสบผลสำเร็จไปด้วยกันเพราะคอนเซปต์ของท่านประธานนะคะก็พูดอยู่แล้วค่ะว่าเราจะสมบูรณ์แบบเราจะประสบผลสำเร็จเราจะมั่งคั่งไปด้วยกันทุกคนนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ
มันยิ่งใหญ่มากกว่าบุญคุณแล้วอะ ผมก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าถ้า ถ้าเกิดและสามารถติดตามท่านประธานได้กี่ชาติผมก็จะตามไป คือทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อมหมดถ้าวันนี้ไม่เจอซูเลียน มันไม่มีทางเลยไม่มีงานไหนเลยที่ได้แบบนี้แต่เนี้ยมันมันมากกว่าความขอบคุณนั่นก็รู้อย่างเดียวว่าไม่รู้แหละชาตินี้จะขออยู่กับท่านประธานจนกว่าชีวิตจะไม่ และจะพยายามทำตัวเองและก็จะบอกทีมงานว่าจงอย่า ทำให้ท่านประธานไม่สบายใจ
ซูเลียน
Is
Everything for
for
for you.
you.
you.